จ๋าตัว
เนี่ยถืกตัวนึงเนี่ย ถืกแล้วเนี่ย โอ้ ได้แล้วครับ ถืกแล้วครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม โอ้ นี่ครับ อากาศเย็นๆ ครับพี่น้อง ยามมื้อเช้า ไปออกล่าหนูกัน ขึ้นก็ได้ไปสามแต้มเนาะ ตอนเช้านี่ก็บ่ฮู้ อาจสิเบิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็บ่ฮู้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
บ่เบิดดอก
เอาเบิดก่อน
โอ้ มื้อนี้บอกมื้อนี้ละ ไปลากด่างแล้วเฮามื้อนี้
ลากด่างครับ มื้อนี้ลากด่าง แดดออกจักหน่อยหนาว บ่อยากลงน้ำเย็น
ทุกเทื่อหมอกเต็มอาญาเลย แนมบ่เห็นเลยป่าน
ก็สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับ วันนี้ช่วงเช้าๆ ครับ มาไล่ยามเบิ่งอีกรอบนึงครับ ก็เมื่อคืนก็ได้ไปสามแต้มครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิคือบ่ หรือว่าเบิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ไปจัดไปครับพี่น้อง
อ้าว หลังนี้
ใส่ละ
มันบ่ถืกเลยวะ
ลั่นบ่ถืก โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ตัวมันหลุดอยู่เนาะ หนีบขาหมดแล้ว
แม่งหนีบถืกกออ้อแม่ง
เออ มันเลยบ่
เป็ดเอ้ย
มันเลยหลุดซ้ำเนาะ หนีบต้นอ้อก่อนครับ โอ้ เสียดาย เสียดาย ตำ
เรียบร้อยเลย
ท่านเรียบร้อยแล้ว มันงับต้นอ้อก่อน
เก่า กง ลั่นบ่กงอะ
คือเก่า
คือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
อันนี้ก็คือเก่า
เอ้ย อิหยังวะ
อันนั้นก็คือเก่า
จักเบิดแล้วแต่
ออกแต่หัวค่ำหมด
อันนี้ก็คือเก่า อย่าว่า อันนี้ก็คือเก่า
เบิดตั้งแต่คืนเลยเด้
ปั่นเข้าไป
อันนี้ก็คือเก่า
อันนี้ก็ถืกไปแล้ว
แต่จ๋าตัว
เนี่ยถืกตัวนึงเนี่ย ถืกแล้วเนี่ย โอ้ ได้แล้วครับ ถืกแล้วครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม
โอ้ หนูทองขาวอีกแล้ว
งามเลย นี่ขัวรวมกันนะ ได้เบิดแซ่บเพื่อน ได้โชว์ดู
เอ้ย เจ้าหนูทองขาวเดี๋ยววะ
ปัดโธ่ ที่แตกก็โคตรเบิดเลยวะ
ปูดน้ำหุ่นก็กินก็โคตรจนเกลี้ยงครับ
เถอะวะ
ได้หนึ่งแต้ม โอ้ ใหญ่ใหญ่นี่หนูทองขาว สำหรับหนูทองขาวนะ ถือว่าใหญ่เติบ
ว้าว
ตัวเมียอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยได้แพร่พันธุ์นะ
หนีบหัวจ้าๆ เลยว่า
สรุปแล้วได้หนึ่งแต้มครับมื้อนี้โอ้
แต้มเดียวนึง
เดี๋ยว จังใดก็สิย้ายไม้หม่องไม้ครับ หาหม่องที่มันเป็นคือใกล้ๆกันเนี่ยถ้าจะไปหาเลาะเบิ่งอยู่ หมูแรงมันสิมาห่างเบิ่งทีนึงท่านว่างนะครับ
จะได้มาซะบ่หนาว
กันนั่นล่ะ
กูบ่ กูบ่ กูเลย บ่กูดอกเดี๋ยวยังมา
หนึ่งแรงได้ก็ย้ายไปในพุ่นไปเบิ่งในพุ่น
เที่ยวน้ำขังไว้ใส่วะน้ำนี่ เที่ยว
น้ำกันตัว
คลิปนี้ก็สิเป็น ช่วงเช้าเนาะมายามก็ได้หนูทองขาวซะก็ดีครับสิกลายเป็นคลิปหยังขัวหนูเดี๋ยวบัดนี้
หัวหนูเดี๋ยวบัดทีนี้
ขัวหนูยามเช้าเนาะ
หัวหนูจวดเราตัว รอ แดดออกเลยไป
ลากดัง
ลากด่างตัว
ส่งงานครับวันนี้ครับ จัดไปหมุนให้เบิ่งดู4 ตัวครับถือว่าหมานเติบ นี่ครับ
ได้หนูทองขาวสองตัว
อ้วน ผู้เชี่ยวชาญในการดึก ปักปักตลอดระวังให้ดีผู้ใดจะมาใกล้
<laughs>
เดี๋ยวนี้
ไป
การดึกใหม่
ไอ้ครับ
นี่
เมื่อ
ขัวครับวันนี้ขัว
คืนได้สามมื้อเช้าได้ตัวเดียว
ตัวขาวก็ถือว่า
เตะมาได้มาตัวมือเขากันเฮ็ดยังไงกินเลย
ว่าติ
ขัว
ขัวแฮม
ย่างแล้วก็
ย่าง
ต้มยำเด้
ยำ
ยำก็ยังยำงูล่ะ
งูแต่
แซ่บย่างแล้วกรอบๆตากแดด
กินได้คืออยู่
ยำเราว่าสีกเอาเนื้อไหม สีกมาย่าง พัน อาจารย์ไม่ได้
โอ้ใส่หอดเทียนเด่นเบานี่พันอีก
แม่นครับผู้ใดก็ใส่สูตรนี้ครับลกคนหนู
ใส่เทียนพร้อม
มันจังเกลี้ยง
แล้วครับน้ำเทียนละลายแล้วโอ้จุ่มเลยบ่เฮ้ยฮ้อนแล้วจุ่มได้เลยนี่ ครับ
ไม่เห็นบ่
ใส่ก็ใส่ บ่หลายเนาะถ้ามันเทียนก็สี่ห้าเหลี่ยมเนาะเทียนเหลี่ยมใหญ่
แม่นใส่หลายบ่ดีครับ ลกยาก
เอาหนังน้ำผัก
มีชีวิตแบบในชนบทเนาะเว้าเสือบ้านเฮาก็ชนบทคักละ
แม่นครับผมมาทางเข้าทางใดต้องออกทางนั้นครับ
นี่เอามาอย่างนี้
ครับพี่
ไม่ได้เดี๋ยวไปเฮ็ดให้ เล็กกะปินี่วะ กะปิ พนักงานถ่ายวิดีโอก็ได้
แน่นอน
โอ้ยครับ โอ้เห็นหนูแล้วคิดฮอดตุน
ยังไงร้อยมันเย็นบ่
หน่อย
มันสิออกเป็นแผ่นเลยติ
แม่น
แน่นอนนะสูตรนี้ ก็ได้มาจากข้างในครับสูตรนี้
YouTube นี่ล่ะ
อ๋อได้มาจาก YouTube อะเนาะ ท่าเขาท่า
นะฮะสาระหลายครับเบิ่งแบบมีประโยชน์ครับผม
ก็ขอบคุณสองทางครับที่แนะนำเข้ามาครับจากทางช่อง YouTube เนาะที่เขาได้ มีรีวิวในการ อย่างเฮ็ดลกขนหนูเนาะ ก็ได้มาจาก YouTube นั่นแหละครับ ครับ พรานพลสิมาขั่ววันนี้
เครื่อง
โอ้ เต็มเครื่องเต็มอัตราแล้วนี่ มีหยังแน่ครับ
มีเครื่องเทศ บักพริก ตะไคร้ กระเทียม
ขมิ้นเลย
ขมิ้นนำ
โอ้ หลายอย่างอยู่ครับ
ได้ปะ ใบมะกรูดเอาไว้เลยเหรอ
นี่หั่นล่ะ อยู่ทางใต้เด้อ ใต้สุด
บ่อยากเข้าเด้อกล้อง บ่ให้มักปานใดดอก
ใส่เบิด เดี๋ยวไปเอากะปิกัน
เพราะมันเห็นข้าวนี่มันจะเหมาะปานนี้
มีขนหน่อยอยู่เนาะ ขนหนูปีนี้เนาะ
หนูปีกายนี่นะ กำลังเป็นสาวปีนี้
แข็งแท้เนาะ ตัวนี้หนังสีออก สีบ่งามปานใด ตัวนี้หนังขาวดี ตัวแม่ล้วนครับ สี่ตัว หนูท้องขาวก็ใหญ่อยู่เด้ ถือว่าตัวใหญ่ละ สำหรับหนูท้องขาวนะ ก็สิจัดไปเลยครับ
ขั่วหนูใส่ใบดอกไม้พร้อมบาดที่นี่
ใบจันทน์เนาะ เอ้ย ใบหยังก็ ใบโกสน
ใบโกสนพุ่นน่ะ ถ่ายให้เบิ่งแหน่น่ะ
นี่นะครับ
โกสนพุ่น ท่านได้ซอยอยู่
พุ่นละ ใกล้สุกพุ่นละ บิดใส่เลยเนาะ
ใส่อันนี้มันหวานกะ ใส่อันนี้มันสิหวานเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ถ้าแบบขั่วแบบ
ทาง
ขั่วไก่
ทางเหนือ ขั่วแฮม ขั่วแฮม เขาเอิ้นว่าขั่วแฮม ตำพริกแกงมัน
เขาบ่ได้เอิ้นว่าขั่วหนูบ่
เฮ้ย อย่าว่ากวนหลายเถอะเว้ย กินขั่วหนูว่าแซ่บเลย
ขวมคกทิ้งไปแล้วเด้อ
ขั่วแฮมหนู
ล้นหนูครับ ล้นหนู บ่แม่นล้นงูดอก หนูหลา คนการล้นหนู
ล้นอิหยังนะ ต้องล้นให้มันตึงเลย หนูอิหยัง
เอาแบบมันแตกนะ เหมือนละ
เกือบแตกพุ่นละ
เกือบแตก เอาแบบเยิ้มๆ
มันค่อยจะเป็นอัน
เอาแบบมันแตกมันเยิ้มเลยครับ พรานพลว่า พรานพลเด้อ บ่แม่นลุงพลเด้อ
คนละอันเด้อ
คนละอัน คนละอัน
เดี๋ยวมานำจับผู้ขาบ่ไหวเลย
<laughs> ล้นมาแล้วก็เป็นตากินอยู่ครับ อิดอุ้งตุ้งอยู่พุ่นนะ
มาบัดนี้น้อง
ตัดออกเลย อุ้ยหุ้ยเดี๋ยวก่อนนี่
ครับ ม้วนบัดนี้
ไม่ถามต้นข้าวโพดเดือนไหนบ่ สูบยาพายลงไปเรื่องงานเขา
ค่อยแกะ ของแท้เลยครับ
ส่วนหนูท้องขาวสิมาปิ้งครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เขาสิขั่ว อันนี้สิปิ้งเป็นหนูท้องขาวครับ โอ้ หมักเกลือชูรสครับ แบบง่ายๆ สไตล์ไทบ้านครับพี่น้อง โอ้ พร้อมครับพี่น้อง เนื้อนี่กำลังเหมาะเลย สองตัวครับ ตัวหนูขาวนี่สิเป็นปิ้ง เครื่องก็พร้อมนะครับ
แต่ว่าขอให้ชนะเขาใหม่ นี่เลยจะเอาไก่ไทยไปปล่อยไก่ก๋อย
โอ้ เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว พร้อมแล้วครับพี่น้อง กำลังคั่วอยู่นี่ พรานนี่เป็นคนจัดการ เชฟมื้อนี้ พรานพลบ่ว่างครับ
ลองเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใด
โอ้ย ครึ่งหม้อเนาะ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ เกือบครึ่งค่อนหม้ออยู่ละ แป๊บ ไปไปแล้วครับ รสดีหยังนี่ ซอสปรุงรส น้ำมันหอยพร้อมครับ
เออ ผักกะเดาสุดยอดนะ ยายกอมว่า
ใส่กะเดาพร้อมเด้
เออ มันสิอำลำมานะ เพิ่นว่านะ
สูตรหนึ่งว่าซั่น
เพิ่นว่า
ใส่กะเดาพร้อม
ใส่ผงกะหรี่ด้วยนะ
โอ้ หอมแล้ว เดี๋ยวบรรยากาศบ้านๆ ครับ คั่วบ้านๆ ครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือมันก็สวยๆ เติบเลยล่ะครับ
ถูกครับ คือว่าเก็บเนี่ยผักใส่มาโลด
นี่ก็เติมน้ำมาเนาะ พานิก
เติมน้ำครับ
แล้วก็ตุ๋นไว้จนเปื่อยมาเนาะ
รอแห้งครับผม
แล้วก็ใส่ อันนี้ก็รอใส่ผัก นี่คือจบ
แม่นครับ
อันนี้คือว่าปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับผม
โอ้ เริ่มเปื่อยแล้วครับพี่น้อง สุดยอด พี่น้อง นี่ก็ใส่ใบจันทน์ครับ กับโกสนเนาะ ตบท้าย
บ้านผมเอิ้นใบดอกไม้ครับพี่น้อง ขั่วหนูครับผม ลองเบิ่งครับ
ตักใส่จานมาด้วย
ว้าว ใส่ถ้วยนะครับ จวบเลย
โอ้ย มันฮ้อนเลยเนาะ
มันฮ้อน
บรรยากาศเช้าๆ เนาะ 10 โมงปลายแล้วครับท่าน ส่วนกับดักหนูผมก็ได้การสนับสนุนมาจากเพจหนึ่งครับ นี่จะมีแบบขนาดธรรมดาครับ แบบมีฟันก็มีครับ แล้วก็มีขนาดธรรมดา แล้วก็มีฟันแบบขนาดใหญ่ก็มีครับ มีหลายขนาดครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ทางเพจนี่เลยครับ เดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ จั่งใดก็ไปติดต่อสอบถามได้ครับ